สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ไว้สิพาพี่นอ้องอ่าไปบึงไปเลาะตลาดควเซตเนาะพี่น้องมันสิมียังแน่เดียวไปเลาะบึงเลาะโซนน้ำกันเนาะเพราะว่าส่วนไลอยู่ตลาดควเซตนี่มันจะมีแต่อ่าผวกซั์ปลาหรือว่าอาหารที่ว่าสวนหามขา,ายเนาะเป็นอาหารสดนาแถวนี้เนาะพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบึงน้ำกันเบืองนั้นเขาเจอสิขายหมูเนาะพี่น้องเนาะเออขายสัด เดี๋ยวเที่ยวมาทำบ้างป้าโอ้ลูกหมูลูกหมูตัว่าไรนี่ไอโอ้อันเดียตัวในขอกัน,นเลยฮะอันเนี่ยอะไรนี่นี่ลาน,ป,ลานป,ป้ายป่ะฮะโอ้หมูหลาดบ้านเฮาเนาะนี่เนาะพี่เนาะ นี่เดตนนัวไหนตัวไหนนี่เด้ดนี่หาแสนป้าหน่อยเส้นไปไปไปพูนเขาไปล่อเบื้องนั่นนอหมูบ้านเฮาพี่นอ้องโมเมนต์มูพันเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งอาหารบ้านเฮาคือกันนี่มากซาลีซาลอยนี่สงังหน่ จะเป็นตะกินนี่เนาะอีเหนียวอ้อท่าไหนีอีเหนียวคือกันโซ่ชื่อไล่โื่เป็นลุกป้าปหลุบไปเบิ่งไะมุกป้าใครพีควัน

กบปูหน้าเนาะพี่น้องกบหินกบหินปูหน้าม่มีเย็นก็ไทยช่างหาเนาะพี่น้องเดี๋ยวคพ่งทั้งนี้ก่อนอันนี้ห้าในหน้าเขาเองในนี้เนาะบดุกหน้าเหรอบ่คออันนี้เท่าไรนี่แบบนี้อันนี้บซากันเป็นสิทธอ์ ดีๆขู่าสินี่นพี่น้องน้อยไร้นอนไม่ลา้กล้องเทเลสนอนไม่ลายเออนอไม่นอพี่น้องสังเกตเห็นปะเดตินออกที่หนยันสูงแม่นี่เออนี่กล้องเทเออกล้องสามพ เฮ็ดหูนู้นพี่น้องาจะเฮ็ดหูหัอ่ะกบใครจะได้หนี้มตัวเศร้ากบแห้งยังแหงอยู่นอกสีงนี่ อเดตินออกเดตินออกเนาะยันจงแม่โอ้ยอนี่นอตลาดขัวเซตเกิมีประมาณนี้ทางเบือ้องไปเดี๋ยวเอาไปซื้อของกินแบบน,นี้เดตินออกที่ลูกอันน่าเดตินออกก่อนเออนี่แม่สวนอยู่นี่เดตินออกยันจงแมน่นี่ตอนนี้อุ่มอัะนน้าอยู่ ทงเทไรนี่นนนซิมได้บอ <c ười> กระปูโดยแม่ที่ซื้อกระปูกอายื่นก่อนเอากระปูก่อนนะพี่น้องอะหน้ายาจับเด้อยู่ยูมุมีตัวตายวะอ่ะอันนี้ยาจับเด้อจับเติมจับเด้อจับมือจะไหนเอาตัวนี้เอาตัวนี้ กระปูหินเนาะพี่น้องเนาะสิบผ่านนี่อย่าจับเด้ออย่าจับเด้อโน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 ผ่านแย่ายเงินก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่นาะพี่น้องเอียนอันนายนเอียนแต่ว่าบุญญาโนโนโน,โนไปไปไป ท่าไรนี่ท่าไรหอยอันนี้หอยกับกีเนาะอันนี้ซิบพันเนาะพี่น้องพี่น้องเอาเอาเอาอันอย่าไปเหยียบกีต้มเด้อหอยกับกีชั่ำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง สิบพันโอเคเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนเนาะเหยียดของเพิ่์นเด้อลูกเด้อ นี่เนี่ยเอาแล<ก>้วทไอยู่ซ้ายเลยแกมฮึแล้แกมอยูใ่ในรถปุ๊บเจเด้หน้ายาวอย่างอันนี้ได้แล้วเนาะพี่หน่องได้มาคอแล้วก็เอ้ยกับปูหินแล้วก็หอยกับกีเนาะ เคการห่อนขนาดพี่น้องอันนั้นเนาะสำหรับตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดซุ้มซน,นเนาะพี่น้องแล้ก็จะมีอันนั้นซาบาัเขาเจ้าหา้อาอาหารมาขายอยู่นี่เนาะส่วนแกก็จะเป็นอาหารสดเนาะพี่น้องแล้มัน,นี้เนาะใหม่อยากไลน์เนาะส่วนนี้เนาะใหม่แล้วก็เป็นอาหารที่ขาเจ้าห้ามาตามทุกไ้ทุกห,หน้า,หาเลยเนาะโอเคสําหรับคลิปนี้ภาพพี่น้องบึงเทอร์นีเดอร์เดี๋ยวติดตามไว้คลิปต่อไปเนาะ